ศิวกรขยับมาหาจังหวะต่อยหมัดซ้ายครับช่องเห็นช่องแล้วก็จะเข้าไปต่อยแต่จังหวะมันยังไม่มาครับสับศอกเอาได้ครับเรื่อยๆเตะบ่อยๆย้ำไปโอ้โหเตะกระเด็นเลยนี้วางแข้งขวาเต็มเต็ม ดูมวยคลิปนี้ครับพาคุณผู้ชมไปดูศึกวันลุมพินี59ครับศุกร์ที่19เมษายนที่ผ่านมาครับ แข่งขันที่สนามมวยลุมพินีรามอินทราครับ ไปดูคู่เอกช่วงอินเตอร์ครับ ศิวกร พีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับนักชกไทยจากจังหวัดสตูลครับ วันนี้เจอกับนักชกจากอุซเบกิสถานครับ ชาคิยอยูราเยฟครับ ไปดูเขาต่อยกันกติกามวยไทยครับรุ่น catchweight ครับ140 ปอนด์ครับ เป็นอีกคู่หนึ่งครับที่ในโลกโซเชียลในแฟนๆครับ ค่อนข้างที่จะเสียงแตกครับ บางก็มองว่า ชาคิยอเนี่ยนะฮะ น่าจะได้รับการชูมือครับ ขณะที่ แฟนมวยครับบางกลุ่มก็มองว่าถูกต้องแล้วครับ มองว่าศิวกรเนี่ย สมควรครับที่จะได้รับการชูมือในไฟนี้ครับฉะนั้นไปดูครับ ในวันนั้นนี่ ยกแรกครับถือว่า เจองานหนักพอสมควรครับศิวกรครับ เพราะโดนหมัดโดนลำตัวนี่ชักมีอาการสะดุ้งครับ เพราะว่าชาคิยอแกค่อนข้างที่จะออกหมัดได้คล่องแล้วก็มีศอกด้วยครับ ศิวกรนี่ขยับไปต่อยหมัดขวาครับ ช่วงปลายยกแรกครับ หมดยกที่1ครับศิวกรนี่วัย24 ปีครับ จากสตูลครับส่วนสูง170เซนติเมตรครับขณะที่ ชาคิยอนี่วัย23 ปีครับ สูง171เซนติเมตรเลยครับ เรียกว่าส่วนสูงใกล้เคียงกันเลยครับ ยก2ศิวกรเป็นฝ่ายเปิดเกมเริ่มที่จะ ติดตัวใกล้ขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะว่ามีจังหวะที่เตะแล้วเริ่มเห็นผลครับขณะที่พี่เลี้ยงเขาแก้เกมมาครับยกแรกนี่อยู่ห่างโดนหมัดครับ ต้องหาจังหวะประชิดตัวครับ เอาไป ทำลายจังหวะครับการต่อยหมัดของทางด้าน ชาคิยอครับ สังเกตดูครับแฟนมวยครับยก2นี่ศิวกรเริ่มใช้แข้งขวาเยอะขึ้น จะสกัดมวยหมัดได้ก็ต้องเตะนี่แหละครับ เตะเข้าไปที่ต้นแขนครับ เพื่อที่จะสกัดการต่อยหมัดครับ ศิวกรจับได้ตี กดมาแทงเข้าซ้ายครับ กดมายัดเข้าขวาโอ้เต็มเต็มครับ โอ้โหเกือบสมัวมันจุกครับ ศิวกรขยับครับวางแข้งขวาเต็มเต็มเอาครับเริ่มเตะเถิดเทิงแล้วครับแข้งขวามา ชาคิยอชักเริ่มที่จะสะดุ้งครับพอโดนแข้งขวาเรื่อยๆครับ สังเกตแขนซ้ายครับเริ่มแขนห้อยแล้วครับพี่น้องครับ เริ่มสิเจ็บเลย ศิวกรขยับมาเตะไหมเตะไหมเตะไม่ได้ครับต่อยไปก่อนโดนเตะคืน ศิวกรขยับมาหาจังหวะต่อยหมัดซ้ายครับ แล้วก็เห็นช่องแล้วก็จะเข้าไปต่อยแต่จังหวะมันยังไม่มาครับสับศอกเอาได้ครับ เอาครับ ยังไงครับขยับมาจังหวะก็ขาดเหมือนกันครับ ศิวกรเป็นฝ่ายขยับสุดเท้าก็หาครับ หาจังหวะที่จะหวดแข้งขวาไปแต่เตะขวาทำได้ดีครับแล้วก็เตะเอาทางด้านของแขนซ้ายเนี่ยของชาคิยอแกเริ่มที่แขนห้อยครับ พี่เลี้ยงบอกนี่ครับพี่หวังบอกตะโกนเตะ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 ครับ แต่หาจังหวะยังไม่ได้ครับศิวกรครับ เสียงเชียร์นี่กระหึ่มจริงๆครับ ก็กลับมาครับสาดความมันครับหลังจากที่ศึกวันลุมพินีนี่หยุดพักไป1สัปดาห์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ จากนั้นนี่ก็กลับมาสาดความมันกันต่อครับศึกวันลุมพินีสัปดาห์ที่59แล้วครับศอกกลับไม่โดนกระศอกซ้ายดีเอาครับโดนเหมือนกันครับศิวกรครับ ต้องบอกแฟนมวยอย่างนี้นะฮะว่า คะแนนคู่นี้นี่ออกเอกฉันท์ครับ แฟนมวยดูแล้วครับเดี๋ยวเรามาคอมเมนต์คุยกันหลังใต้คลิปนี้ครับ แสดงความคิดเห็นครับในเชิงของสังคมมวยยุคใหม่ครับ คอมเมนต์ด้วยความสุภาพครับให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับรวมถึงนักกีฬาด้วยครับ ช่วงปลายยก2แล้วฮะ30 วินาทีสุดท้ายโดนหมัดซ้ายครับ นี่ฮะ ไปเชื่องไปช้าไปมือไปลอยไม่ได้ครับ ว่าต่างชาตินี่อาวุธหลักๆอาวุธที่เน้นๆของเขาเนี่ย กำปั้นนั่นละพี่น้องเอ้ย ยก2ครับ10 วิครับเตะขวาหลุดครับ คิดช้าทำช้าไปหน่อยหรือเปล่าครับแข้งขวาได้ แข้งขวาอีกทีติดบัง ถีบไปครับทำลายจังหวะบนยกที่2ครับนี่ครับยังสู้มือได้อยู่แต่แขนซ้ายยกบ่ขึ้นทรงเบิ้งส่งสีเจ็บแขนแล้วล่ะพี่น้อง นี่ครับ ช่วงพักยกผมสังเกตที่มุมของศิวกรเนี่ย พี่เลี้ยงครับ อย่างพี่สมหวังนี่ก็ พยายามที่จะติวเข้มครับว่าให้ออกแข้งขวาเยอะๆครับเตะเน้นไปที่ท่อนแขนครับของทางด้านของชาจิยอเนี่ยพอแกชักเริ่มมีอาการเจ็บแล้วครับ สังเกตว่าต่อยซ้ายไม่ค่อยได้ครับพยายามที่จะ ใช้หมัดหน้าฉากออกขวาครับเพื่อที่จะเลี่ยงการใช้หมัดซ้ายครับ นี่ครับเตะเรื่อยๆเตะบ่อยๆย้ำไปโอ้โหเตะกระเด็นเลยนี่ครับยังยกไหวอยู่ในมือทางขวาเตะแขนซ้ายยกมาขึ้นพี่น้องนี่ ดูครับ ยกแรกผมมองว่าศิวกรเจองานยากครับยก2ชักเริ่มเห็นเขาเรียกว่าเห็นเขาเรียกว่า เห็นกลิ่นของความที่จะเอาชนะได้ครับเพราะว่าแขนซ้ายแกเริ่มเจ็บครับ นี่ครับ สังเกตนะครับเตะ แขนซ้ายโอ้โดนศอกโดนหมัดเคลี้ยงกลับครับ ศิวกรยัดเข้าขวา เอาครับเอาช่วงปลายปลายแล้วครับแม่แต่ สไตล์มวยของศิวกรเนี่ย ยังดูว่าจังหวะมันช้ามันแบบ ไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่ครับ ถ้าเกิดว่าออกเขี้ยวๆออกต่อเนื่องเนี่ยผมว่าคู่ชกนี่ น่าจะแขนพังไปแล้วนะครับ แต่ความตั้งใจมีฮะ ดูว่าจะ ทำได้ ดีสักเท่าไหร่ครับ เอกก็ พยายามอยู่ครับพยายามแล้วพยายามอีกครับ พยายามเตะครับแต่มันแหมมัน คู่ชกเขาก็ทนอยู่พอสมควรครับวางแข้งขวาเต็มเต็มจับได้นี่จังหวะล้มลงไปแล้วแขนซ้ายเขา ชัดเจนแล้วว่าเจ็บครับแต่เขาพยายามกลบเกลื่อนครับด้วยการชูไม้ชูมือครับเป็นเขาเรียกว่าสัญชาตญาณของนักสู้ที่จะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อ ให้คู่ชกเห็นว่าเขาไม่เป็นอะไรแต่เราเห็นว่าเขาเป็นอะไรแน่ๆที่แขนซ้ายเขาครับเจ็บแน่ๆครับ แต่ศิวกรก็พยายามเตะอยู่ครับแต่เขาก็เก็บอาการครับนี่ครับ ครับช่วงปลายยก3ครับสุดท้ายต้องเอาหน่อยครับ ทลาเข้าไประวังหมัด กับหลังเข้ามาครับอาจหลับได้ครับวางแข้งขวาเตะทีเตะต่อเนื่องกว่านี้ดู ยังครับยังใจเย็นอยู่ครับศิวกรเตะขวาไปนี่ครับเตะได้เตะแท้แม่เตะอีกเตะเอาเขาเตะสมบัตินี้ <laughs> ศิวกรเตะขวาศิวกรเตะอีกเตะอีกเตะเตะอีกดู เตะเตะอีก ไม่เตะครับแห้งสิเริ่มหมดบ่เหรอนี่ ชาคิยอโดนหมัดขวา ศิวกรเริ่มโหนกแก้มด้านซ้าย นูนแล้วเหมือนกันครับ ช่วงปลายแล้วครับ30วินาทีสุดท้ายครับ แลกหมัดกันครับ เพราะยังไงมันก็จะหมดแล้วครับเจ็บก็ต้องต่อยแล้วครับชาคิยอตอนนี้10วินาทีสุดท้ายครับศิวกรก็เริ่มหมดเหมือนกันครับโดนบั้นแข้งซ้ายเตะขวาไปโอฟรีคิกหมุนติ้วเลย ศิวกรยังไงครับ ศิวกรได้ไหมครับชุดนี้วางแข้งขวาเต็มเต็มเตะฟงดวงมาเป็นกระสอบทรายพี่น้องเบิ่งดู เอาอีกเบิ่งดูเตะกันข้อเซ่เลยเอา อู้เวลาเหลือนิดเดียวครับหมดยกที่3สุดท้ายครับศิวกรมั่นใจแต่ขณะที่ชาคิยอเองก็ยังมั่นใจอยู่ครับแต่สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วไปดูภาพชาคิยอเดินเข้ามุมนี่ครับ เหมือนกับ เจ็บแต่เก็บอาการครับ สุดท้ายเป็นศิวกรเกียรติเจริญชัยครับเอาชนะคะแนนไปเอกฉันท์3เสียงเลยครับนี่คือคู่แม่นันครับนำมาฝากกันในช่องดูมวยครับชอบกดไลค์ใช้กดแชร์ถ้าจะให้ดีแน่กดติดตามช่องดูมวยไว้นั่นแน่กันแล้วกันครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม